I was never the kind to be taking my time any place that's worth a damn.
อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับรายการ BNSgamerTV อยู่กับผมนาย ดี เอ็น เอส นะครับเออ part ที่แล้ว fail มากครับ part ที่ห้า fail fail มากนะครับ ลืมใส่ stereo mix อีอีนะครับผมมาต่อ part หก part หกใส่เรียบร้อยอย่างแน่นอนครับนะครับผมไป continue ไปเราเล่นถึงไอห้องม่วงนะครับ ห้องยาลาเนกโอ้ยเออผมมา save ไว้ตรงเนี้ย ดูครับเสียงเพลงเปลี่ยนครับ โอ้โห สุดยอดครับ Look inside ไม่มีอะไรอยู่เลย ที่เราไปดูกันเมื่อ part part ที่แล้วนะครับตอนนี้โอ้ย เฮ้ย มันล็อกอะมันออกไม่ได้ แล้วมันให้ทำอะไร red button มันมีปุ่ม ยังไม่ต้องกดไอ้สัสเข้ามาได้ด้วย มันได้ทำอะไรเนี่ย มันได้กดอะไร Daddy is it that spirit uh, dwell in object มีอะไรอยู่ใน อะไรวะเนี่ย spirit dwell อะไรวะ into which people put their feeling. I always thought that uh, it was through them and must be true of artwork. So today I shall immerse myself in work so as to impart my own spirit into my creation. Uh, is that really all is say อะไร you could have said something about the exit. Let's get out. อะไรของแม่งวะ มันมีปุ่มให้กดอะครับ เราต้องกดปุ่มแล้วถึงมันจะออกไปได้ครับ ควายกากอ้าวเฮียเดินอ้อมได้ฉลาดด้วย เฮียฉลาดจริงวะแม่งฉลาดวะคือยังไงดีอะเราต้องหาทางออกไว้ให้ได้ครับ คือเราต้องไปกดปุ่มครับ มันจะมีปุ่มให้กดควายกากไม่ได้แอมกูหรอก มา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 ดิควายกาก มันต้องกดปุ่มอะครับ green button มึงจะกดไหมกูไม่กดมึงจะทำไมฮะเอ้ย เดี๋ยวโดนตุยเอ้ย มันต้องกดสีอะไรก่อนวะครับ ลองกดดิ เฮ้ย ไอ้ห่าน โอ้ย ตุ๋ยกู โอ้ย กด blue button เอ้ย อะไรตก โอ้ ทางออกเปิดเย็ดแด้ออกแล้ว อ๋อ มันให้เสียงถ่าย โอ้ย แม่มันให้กดนี่เองครับ โดนตุ๋ยไปซะ แทบตายนะครับ เออ แล้วนี่อะไรเนี่ย Milk puzzle if uh have you heard of milk puzzle อ่า มีตัวต่อไหม เอ้ย ดู กูไม่มีอ่ะ อ่า puzzle อะไรเนี่ย Very smart people ไม่ได้อ่านเลยครับ อืม มีแต่ลูกอมที่แกรี่ให้มา save ก่อน อ่าฟิลเล่ออ Moonlit Night เล่นมาเรื่อยๆยิ่งหลอนนะครับ กระจกอีกละ ส่องกระจกหน่อย โอ้ แกรี่หล่อมากครับ อีฟน่ารักมาก ปะ เฮ้ย นี่มัน หุ่นผักฮึบ โอเค เอาคนทำ อะไร อ่า มันมีอะไรอยู่บนเพดาน เหรอ อ้าว unlock ห้อง เอ้า ไอ้ห่าน อ๋อ มีหน้าทำไมเราส่องไปไม่เห็นอะไรครับ หุ่นมันบังอยู่นี่เอง หุ่นมันบังใครอยู่ครับ ทุย ครูครับดึงดู Cord hang from the ceiling cord hand cord hang cord hang อะไรวะ แขวนคอร์ดอะไรไว้อะ With the panel here can you put something in มันต้องใส่อะไรข้างในนี้ I'm not getting any idea กูไม่มีไอเดียอะไรแล้ว <laughs> Let's look around ดูไปรอบๆ แถวๆนี้ว่ามีอะไรบ้าง ก็ไม่เห็นมีอะไรครับ พัซส่ง puzzle อะไรก็ไม่มีครับ มันต้องไปหาอะไรมาบางอย่างครับ หรือว่าเราต้องไปดึงไอ้ ceiling เพดานนี่ Cord hang from ceiling อันนี้ก็เป็นหุ่น ไม่เห็นมีอะไรเลยวะครับ เราต้องทำไงต่อ โอ้ย วนเข้าวนออก มันแสดงว่ามัน มันต้องมีอะไรอยู่ในกระจกนี้แหละ เนอะ อ่า the story is panel here can we put something in ถ้าเราเอาเราใส่อะไร ถ้าเราใส่อะไรมันเข้าไป มันก็ อาจจะช่วยอะไรได้เนี่ยครับ save ก่อน มันต้องมีอะไรบางอย่างนะครับ แต่คือปัญหาคือผมจะเล่นต่อยังไง หรือว่า มันต้องมีอะไรอยู่ ไอเอ้ย no หรือว่า ควายกล้าก็ไม่ได้ มันต้องมีอะไรอยู่ใน ตู้หนังสือนั่นแหละครับ อืมทำไงต่อวะ ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ Red Handkerchief เฮ้ย เออ มันมี อะไรอยู่บนกำแพง อ่า Title of Last for Painting in อะไร Exhibit on อ่า อะไร be a password อ่า the big fish painting right did you see it if but I want it but what เอ๊ะ but what was it อ่า I think it was something of the deep อ่า if can you remember เอ่อ if มึงจำมันได้ไหม What of the deep มันคืออะไรวะลีมอะไรมันเนี่ย Picture ไอ้ deep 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 นี่มันมันไม่ใช่ picture เฮ้ย มันไม่ใช่ picture นะครับ อ่ะ <laughs> ผมไม่รู้ไอ้สองคำเนี้ย เดี๋ยวไปแปลแป๊บ <laughs> อ๋อ รู้แล้วครับ รู้แล้ว ไอเนี่ยมันคือดินแดนอะไรเนี่ยแหละ ไอเนี่ยมันคือเหว เออ ผมว่าไอ้ deep เนี่ยมันน่าจะเป็นเหวนะ คือมันลงไปอ่ะ คือมันเดินลงไปอ่ะ มันเดินลงไปอ่ะ มันต้องเป็นเหวครับ อ่า but yes what if about of the deep do you read read the title Okay let's remember that about of the deep Okay about of the deep ทำไมวะ อ่า มีเสียงครับ เข้าไปอะ เห็นห้องแล้วใจไม่ดีว่ะ เออ Operating painting เอ้ย มันมีปุ่ม อ้าว กำปิดไฟทางนั้นอะ อิฟ อิฟ อยู่ไหนเนี่ย กูอยู่นี่ เออ that good here อ่า that's right I forgot I had เออ ลืมไปกูมีไฟฉาย ลืมไป ฮะ อะไรวะ เออมันคืออะไรอะ Hell no stop don't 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 I don't think this เออ ขาดทุย แล้วมี by the I my finger over her beautiful with her she Gary close the Don't read this kind of stuff until you get older ไม่ต้องอ่านหรอก The woman here like playing love me love me not มันต้องมีอะไรแน่นะครับ stop กูไม่ stop อ่ะกูจะ เออ try starting gallery อะไรเนี่ย ทำไม ทำไม มันมีอะไร ที่รู้ๆอะไร โอ้ย เสียง Facebook อีก โอ้ย รอยเท้าอะไรเต็มห้องเลยครับ โอ้ย เราต้องเดินตามไป เราต้อง save ก่อนนะ ไม่ได้อะมันไม่ได้อะมันอยู่ไม่ได้อะเราต้องเดินตามไปครับ เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมดใคร นี่ อีฟ อีฟกูโหดอะเฮ้อเออ เออ โอเคไหม อีนี่มันชื่ออะไรวะ เออเวอ่าอ่าคุณน็อตวีอะไร visitor เอ่อมึงคือคนที่มาดูแกลเลอรี่ใช่ไหม อ่าอ่าชื่ออะไรไม่รู้ อ้าว อีฟหึง อีฟหึง อ่า ฉันชื่อแกลลี่ อ่า ส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่ออีฟ จุดจุดจุด แดกจุด เอ่อวีเวียอินอ่า กู อยู่ใน อยู่ที่เนี่ย อยู่ในแกลเลอรี่ อะไรไม่รู้ มันหาทางออกไม่เจอ อะไรประมาณนี้นะครับ doing same ก็หาทางออกไม่เจอเหมือนกันใช่ไหม อ่า I like looking to see if อะไรไม่รู้วะ อ่า อ่า กูรู้ อ่า well would you like come อ่า มึงจะไปกับพวกเราไหมโอเค ไป ฮะ <laughs> อ่า มันอันตรายมาก ถ้าอยู่คนเดียวนะ อ่า มันต้องมี อะไรวะ creature allow <laughs> ไม่รู้วะ เย้ กูจะไป แม่ อ๋อ ชื่อแมรี่ อีแมรี่ครับ อ่า ทำ nice to meet you if จะตอบไงดีครับ ตอนจบมันมีหลายแบบด้วย อย่าไปเข้าข้างมันครับ เอ้ย ไม่เอา มา to meet you too ดีกว่า เอ้ยเอ้ยอีอีแตงอ่าโอเคโอเค เย้ โอ้โห สิงร่างกันสามคนเลยครับ เป็นไงล่ะ A Fort of Quarrel ไปทางไหนต่อ อิฟอิฟอะไรเนี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างล่าง อ๋อ มันมีแจกันอยู่ Yes thank you. Say seeing as if I bought have roses. อ่า มีดอกไม้ไหมแมรี่ อะไรเนี่ย If rose is red my rose is yellow แดงมันไม่ถูกกับเหลืองครับ อ่า I like yellow กูชอบสีเหลือง อ่า อ่า ก็ ก็ ก็ชอบสีชมพูเหมือนกันนะเหรอ โอ้ มัน blue learn to listen with you อะไรไม่รู้อะ มันคุยกันถูกคอมากอะ อิฟอิฟอิฟหึง อ่ะ could it be which one could it be ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ Flower of Jealous อะไรเนี่ย ดอกไม้แห่งความอิจฉา save เนี่ยคราวนี้มีสามคนเลย อีแมรี่มาด้วย อีแมรี่มาต้อง save save เยอะๆครับ ล็อกด้วย อ่า ห้องนี้ได้ครับ ห้องนี้ก็ได้อยู่นะ มีอะไรบ้างเนี่ย กระต่าย Red Eye Red Eye Black Dragon อ่ะอ่ะเฮ้ย มึงว่ามันสวยเหรออ่า I just see อ่า about I wanna pet it not sure กูไม่แน่ใจ เออ กูไม่เข้าข้างมึง กูเข้าข้างแกรี่อุ้ย กูจะได้ตอนจบแบบ happy ending เออ I'm being watched this room talk about unsleeping red eye ไม่เห็นมีอะไรเลยวะครับ ฮะ If your spirit suffer too much I will start a holic โอ้ขี้เกียจอ่านโอ้ย Rabbit อะไรมา is not uh sometimes game เราได้ violet key มาครับ เป็นกุญแจสีม่วงกุญแจยาลาเนก้า เราต้องเอาไปเปิดอีกห้องนึงแน่แน่เบย เฮ้ย อะไร อ่า เสียงมันออกมาจากรูปภาพนี้ครับ อ่า อ่า that sound getting close เฮ้ย อ๋อ what the fuck มันอะไรมันออกมาจากพื้นไม่รู้อะเฮ้ย มันไม่ดีเลยอะ อีฟมันเอาอีฟออกมา เออทำไมมึงต้องออกมาอย่างนี้ สองคนโอเคไหม If you heard that was scary อ่าอะไรวะ What to do เราควรทำยังไงดี อ่า Hey if you got key เออมึงมีกุญแจอยู่ไหน Open that door มึงเปิดประตูนั้นดิ ไอชุดวิกโกลุก โอเค โอเค อืมเวลอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ กูไม่เข้าข้างมึง กูไม่เข้าข้างมึงอ่ะ อีแมรี่ กูก็เข้าข้างแกลี่ แกลี่จะเอากำ แกลี่ เออมึงสองคนระวังตัวด้วย นี่ใช้ว่าอะไร เห็นห้องเงิบ เห็นหุ่นแล้วแม่งหลอน อ่า We heavy move to อ่า เราสองคนเคลื่อนย้ายมันไม่ได้หรอกนะ อ่านะ อ่านะ เราต้องสำรวจในห้องก่อนครับก่อนที่เราจะไป เออ anything here อ่ะ There pallet knife deep in the box มันมีมีดอยู่ลึกมากอ่า maybe this can close those wires that tie it เออ ลองทายมันอ่ะฮ่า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 พ่อง อ่า สเก็ตซัมห่านอะไรไม่รู้ Let's check the room first. Check the room first กูเช็คแล้วไอ้สัสฟิวอ่าฮะ ไหนวะ ไม่เห็นมีอะไรให้เช็คเลย ฮะ I like to take this too but แต่ look like it's stuck to the ground. ไม่เห็นมีอะไรเลย มันให้เช็คอะมันให้เช็คอะไรอะ Heavy move throw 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 มันเหมือนมีใครนั่งอยู่อะนะครับ เออ Down there is useful. Back to gallery for now. อ่ะ โอ้ what the fuck ไฟมึงอย่าเพิ่งดับ กูกูกูเอ้ย หุ่นขยับได้ Move it if อืบยังไม่ได้ ทำไงเนี่ย เออ ต้องขึ้นไปอย่างเดียวแล้วล่ะครับ โอ้โห วินโดว์ ระบอลตกลงมาได้ แม่งหลอนว่ะ โอ้อุ้ย อะไรเนี่ย หลอน โอ้ย ขัดก่อนดีกว่าครับ ไม่ไหว ไม่ไหว หลอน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 โอ้ยไปแล้ว ไปแล้ว บานแจ้ครับ บาน แหม ไม่ได้ครับ มันต้องมาเล่นต่อครับ มันไม่มีที่ save เออ ต้องมาต่ออีกละ ห้องแม่งก็หลอนพอแล้ว แล้วอะไรมันตกลงมาเนี่ยฮะ โคร โอ้ย I want you have fun อิฟ กูต้องการสนุกนะอิฟ อ่า come fun world without any adult อ่า มาที่โลกอะไรไม่รู้ อ่า จะเจอทุกคน you มี มึง กู and our friend and เพื่อนอีกหลายคน เออเหอะ กูไม่น่าเชื่อมึงเลยวะ กูเจอเพื่อนแบล ในนี้มันคืออะไร นี่มันคืออะไร อ่า แกลี่จะทำอะไรอยู่นะ อ่า วีคาย อ่า อะไร ออฟเลฟฮิม เยส อ่ะ อ่า เดทิกกิ้งอะทามวันเดอร์ อีฟ แมรี่ มึงได้ยินกูไหม อ่า ไม่ดีนะ อ่า เราควรทำอะไรดีนะ อ่า เราก็ได้แบบ โอ้โห ได้เล่นแกลลี่อ่ะ สุดยอดอ่ะ แม่งโคตรปลื้มอ่ะ ได้เล่นแกลลี่ มีหัวใจ หัวใจสิบอัน ไม่ดีแล้วอ่ะ ไม่ดีแล้ววะ ไม่ดีแล้ววะ แกลี่ยิ่งกลัวๆอยู่ด้วย ทำไงดีอะ เออ โอ้โห สปิริต อือหือ หน้าแม่งหลอนมากอะ เฮ้ย เฮ้ย เยส ขึ้นได้ อ้าว แล้วมาห้องอะไรเนี่ย save ก่อนแหละ ไม่รู้ เราต้องมา save ไฟล์นี้ครับ ไฟล์ห้า โอเค รู้สึกว่า โอ้ย ยังรออ่ะ มีไฟฉาย มีอะไรวะ นาฬิกา นาฬิกาอะไรไม่รู้ครับ เอ้ย เย้ ได้เล่นแกลลี่แม่งปลื้มว่ะ <laughs> อ่ะครับ ขอ cut ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกับ part เจ็ด เค บาน